ไอ้แหละ เอาเดี๋ยววันนี้มาหาเลขไก่วันนี้มาหาเลขไก่เห็นไหม
เขาไปเบิ่งหวยดีๆบุกภาษาประเสริฐก็ไปก่อน พวกอันเนี้ยก็ ในแนวอีหยังกัน
ไออา
อย่าฟังอย่าฟังแต่เบิ่งเดี๋ยวจิบไม้นี่จิตีตีหน้านะหูจากออกจากอันต้นไม้น้ำหนา
Channel เออ เดี๋ยวต้อง
ไปไป
วันนี้มารับจ้างเลื่อยไม้ครับรับจ้างเลื่อยไม้มาหาเลขไก่ไม่มีเงินค่ารถกลับ เดี๋ยวมาขอเลขได้ยิน
เบิกทรัพย์อะไรนาคีอีหยังหั่นนะ
โอ้ มาลุมมาตุ้ม
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวมาเจอ ผมอุตส่าห์ว่าผมแอบมาไม่ให้ใครรู้จักเลยนะนี่ยังมาเจอคนรู้จักอีก <laughs> พอ
ฮะ
ถือน้ำเขาวะ
เขาอัน
อันได้เลขมาแต่ใส่
เออ ฮะ
ซื้อตัวไหนว่าเขาอัน
729มันออก972หั่นเด้
ได้ซื้อบ่
เขาคืนเงินเขาบ่เอาเขาบ่รับเนี่ย
งวดนี้มักตัวใด
ฮะ
มักตัวใดเอาบอก น้อยเดียวน้อยเดียวหมดกัด มางวดฮะ
9 958
958
เออ
เลขเอามาแต่ใส่
เออในใจ เลขในใจบ่ได้ฟันเลขในใจ
ในใจ โอ้แต่ว่ามัก958
เออ เดี๋ยวจะมาสัมผัสกันออกมา
958ก็958นะครับ
เออ
คุณ
จะเอาไปให้ลูกค้าเจ้า
พี่เขาบอกว่า958คุณยายไม่เป็นไงคุณยาย
โอ
คุ้ณยาย
ยอย่ามาถามเนยยายนั่น
อ๋อคุณยาย วันนี้มาทำอะไรนี่วันนี้มาทำอะไรนี่เดี๋ยวก็ว่าบ่เห็นบ่ตาบ่มื่นบ่ก็สิว่าเนาะ
ขอขยะอยู่นี่เพื่อนบ่
เดี๋ยว958เดี๋ยวผมจะไปซื้อ58แต่ผมถือเดี๋ยวผมสิมาหาบ้านอยู่ไส
เนี่ยกันเนี่ยเนี่ยบ้านเนี่ยบ้านเจ๋ใหญ่พุ่นนะ
บ้าน
นี่ต้นมะม่วงนี่
ไส
ต้นมะม่วงอะนะ
ต้นบักม่วง958
เออ
มันสิซื้อได้บ่ล่ะ58มันอันละเด้
อันแล้ว
ฮะ
อันแล้ว
เลขนี้อันเหรอ
เออ
บอกจังหน่อยบ่ได้ว่าได้มาแต่ไส958นี่
บ่ค่อยคิดเอา
ไปคิดเอาตัวมักตัวนี้เนาะ
เออเออมัก
อ๋อ
คือสิบ่อันดอกว่า3ตัว
958นะครับ 9598
เออ บ่
9598อ่ะก็เป็นแค่แนวทางนะครับก็สนุกสนานเฮฮานะครับนี่ก็ คุณพี่นานาป้าป้าอาอานะครับก็วันนี้มาชมภาพบรรยากาศเนาะกว่าจะได้เงิน200 300ก็เหงื่อหายไข้ย่อยเนาะครับ เมื่อยบ่
เมื่อยบ่เลื่อยเลื่อยไปจะ
สร้างถามยายแต่ว่าเมื่อยบ่ว่าซั่น
เนาะถามได้เนาะเป็นตาดึกไปขอนใส่วะ
แม่นอยู่ถามได้อยู่ ก็เลี้ยวเบิ่งสภาพได้เป็นหยัง
<laughs> เออเนาะโอ้ย เอา
รับจ้างมันเป็นสิละ
ครับผมก็คือกันนั่นล่ะก็ผมจะได้เงินแต่ละบาทผมก็รับจ้างจนเฮียย่อยพุ่นละครับ
โอ้ยแต่มันสบายกว่ากัน
ห่วยหูได้จังไดว่าสบายโตจะแม่นหูดีเนาะว่าสบาย
โทรศัพท์เลาะหาเหล็กสบายคือยังนี่
โว้ย เดี๋ยว958ถ้าออกเดี๋ยวผมสิมาเด้อ
ตรงๆเลยแหละลูกแก
ลูกบอกตรงๆเลย
แต่พักนี้ พักนี้ครูก็บ่บอกจะเถื่อ
เดี๋ยวนี้บอก
บ่บอกมันจะบอกเอง
อ๋อแต่ก่อนนี่ลูกเพิ่นบอกตรงๆลูกเด็กน้อยคนใหญ่ครับ
เป็นไงเด็กน้อย
เด็กน้อย เด็กน้อยอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
9 ขวบ
9 ขวบ
ก็ถือดูคือยังนี่นะ
อ๋อเดี๋ยวผมช่องข้างหลังก็ได้ดอกผม
เด็กผสมมุมนั่นเด็กนั้นนะ
เด็กอะไรนะครับ
เด็กดาวนะ
ส่องข้างหลังเอา
อ๋อ
เด็กดาวรู้จักเด็กดาวไหม ดาวพินโดอ่ะ
ครับอ๋ออันนี้ผมก็
ให้บ่อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยให้แล้วเขาให้เขาให้ของเขาเอง
ครับ
พูดเอง
แล้วงวดนี้ชอบตัวไหนนะเลขไหน
ถ้า8
8
แต่ไม่รู้จับอะไรใส่นะ
ทำไมผมถามหน่อยว่าทำไมมั่นใจว่า8มา
ก็ไม่รู้อะใจรัก8อะ รัก8
หนัก8
รัก 8รัก
รัก เพิ่นมักแปดใจบ่
อ๋อ
กันไทยกับลาวนี่เนาะ
อ๋อชอบ8ชอบ 8
โอ้ ยเออเพิ่นมักแปด
มัก8
อือ
ปรีมักอะไร
โอ้ยป้ายังบ่มัก
อ๋อคุณป้านี่ก็แต่ว่าส่วนนี้ส่วนมากนี่ทำไมแต่ว่าผมเห็นหลายคนนะเขาบอกว่า8มา
จักเดียว
8จะมาจริงๆมั้งนี่ แต่มั่นใจว่า8มาเนาะ
แบบนี้แหละ
แต่คนซื้อจึงแต่ดอกคนใส่หมวกนี่
โอ้ย
ซื้อปะให้ผมถามในปกติซื้อไหมครับซื้อสลากกินแบ่ง
ก็ซื้อลูกปลาปลานั่นน่ะปลานี่ในอ่างเนี่ย
อ๋อ ปกติซื้อลอตเตอรี่ปะครับ ปกติซื้อไหม
ซื้อทุกงวด
ซื้อทุกงวด งวดที่แล้วถูกไหม
ไม่ถูก
ไม่ถูก
จริงไม่ถูก2-3 งวดแล้ว
โอ้ยแต่ก็ถือทุกงวดทุกงวดก็รวยแล้วเนาะ
เมื่อก่อนถูกบ่อยเพิ่งมา 3-4งวดแล้วมาถูก
ก็อยากถือทุกงวดแต่ละ
อ๋อมา3-4 งวดนี้ไม่ถูกใช่ไหมครับ แต่ว่างวดนี้ชอบ8เนาะ
ฮะ
งวดนี้ที่8
อ๋อชอบ 8
บ่มันอยู่อันนั้นในท่อนะ
จักมันจะ 85หรืออะไรก็ไม่รู้นะ 85
เอาถ้านิดนึงถ้า8ว่า8อะไรมา8อะไร
เราไม่รู้นะใจรัก85
85
มาตัวเดียวกันหรือเหงือดล้า
เอามาตัวเดียวกัน
บอกว่านี่วิ่งเนาะ
เอา8อีหยังก่อ8อีหยังก่อเอา
เราเข้ามาเรื่องกันดิไปทั้งก่อนจะวะ
85
หันไปทางพูน
85แม่นวะ
เออ
เออ
คอยบ่ถือจักเทือ
ถากก็อย่าลืมแนมกันแน่เด้อล่ะเดี๋ยวที่ถากเอากันนี่ล่ะ อ๋อ
มักก็มัก 85เนี่ย8 85 85 87
85 87โอ้ยมันถือเลข จังได๋มันสิซื้อได้ล่ะบัดทีนี้85 87ฮะ
อ่านว่าเนี่ยมึงส่ง
87
แนมเบิ่งทรงมันบ่
โอ้ตัวมักนะมักสองตัว
นี่เขาบอกในตลาดว่าอ่านนะ
อ๋อ85 87